สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับเงินเพิ่ม นั่นก็คือเบี้ยขยันนะครับ ก็เข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz Payroll นะครับ จากนั้นเข้าที่ฐานข้อมูลนะครับ ก็เข้าที่เพิ่มและแก้ไขรายการเงินเพิ่มนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ในที่นี้ก็รหัสประเภทเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินเพิ่มก็จะเป็น เอ ที ที นะครับ ชื่อก็คือเบี้ยขยันนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับในที่นี้ก็จะเป็น <coughs> เชื่อมโยงในบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เงินเดือนและบำนาญพนักงานถูกต้องแล้วครับ การปัดเศษสตางค์ N นะครับ แสดงรายการนี้หรือไม่ Y ที่เหลือทั้งหมดนี้ก็ถูกต้องแล้วครับ ก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ Escape ออกครับ ครับ มาที่เมนูหลักครับ ก็ขอจบการรายงานเงินเพิ่มแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ